ขอบคุณกับพวกเรานะคะ และช่อง ทวีนทู สวัสดีค่ะ วันนี้เรามี FC ชื่ออะไรคะ
Kecek ah.
บอก
บอก ชื่ออะไร บอก
Piyo, piyo. Piyo, apo nak
กดแล้ว
Mano piyo?
บอกชื่อด้วย นี่นะคะ FC ของเรา
Piyo ni.
เรามี FC หนึ่งคนนะคะ ไป เรามาไปช่องอะไร ว่าจะทำอะไร กดไลค์ แล้วก็กดกระดิ่ง ถ้าเพื่อนคนไหนที่ยังไม่กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็เพื่อนๆกดสีแดงตรงนี้ แล้วก็เพื่อนๆไปกดกระดิ่งนะคะ เรามานับกันเลย ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เพื่อนกดไลค์ให้หนูนะคะ
Cek bek นะคะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ไปมุง เอ้ย
Habis dah.
ยังไม่หมดนะคะ มีอีก เดี๋ยวก่อนนะคะ
มีอะไร มีอะไร
นี่นะ
Tunjuk tok orang dia.
นี่นะคะ หมุน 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 ฮัลโหล บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe แล้วก็กดให้หนูด้วยนะคะ และช่อง Channel กิฟินนะคะ
Dio kato gapo?
บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ